รู้ไหมคะ เสียงกรนของคุณตาอาจบอกอะไรเกี่ยวกับสุขภาพมากกว่าที่คิด บางครั้งไม่ใช่แค่รบกวน แต่กำลังเตือนหัวใจเราอยู่เงียบๆ ทุกเช้าในบ้านหลังเล็กของคุณตาและคุณยาย เรามักเห็นรอยยิ้มและกาแฟอุ่นๆ แต่คืนที่ผ่านมา คุณยายตื่นเพราะเสียงกรนของคุณตาอีกแล้วค่ะ เรื่องเล็กๆที่ดูเหมือนไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วมีผลต่อสุขภาพ การกรนเกิดจากทางเดินหายใจแคบลงทำให้อากาศสั่นสะเทือนเป็นเสียง ผู้สูงอายุหลายคนมีเสียงกรนดังขึ้น เพราะกล้ามเนื้อคอหย่อน หรือมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น บางครั้งอาจเป็นสัญญาณของภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ ความดันสูง และสมองขาดออกซิเจนได้ค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีวิธีดูแลง่ายๆ เปลี่ยนท่านอนหงายเป็นตะแคง ลดน้ำหนักหรือเดินเล่นเบาๆทุกวัน งดดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอน ถ้าจำเป็นปรึกษาแพทย์เรื่องเครื่องช่วยหายใจ ซี แพค เพียงเริ่มต้นทีละน้อยก็ช่วยให้นอนหลับสบาย และสุขภาพดีขึ้นได้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องเกษมสุขยามเกษียณ เพื่อฟังเรื่องราวอบอุ่นและเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆสำหรับคนวัยเกษียณนะคะ